วันนี้ก็พา สมหวังอีกแล้ว มาหา ลูกออสนะครับ หรือว่าฮวก <laughs> อันนี้อยู่หลังบ้านนะครับ เดินมาประมาณ100 เมตรครับ แต่มันมีสระครับ มากับหลาน
ยังมีหอยครบ เป็นแม่งนะ
เอาไปห่มพูด
ฮะ
เออมาหลังเขากัน
คือปูก่อน
ลูกปูลูกกี้
เฮ้ยกระป๋องยังนะเจน
สมหวัง สมหวังนอนรอนะสมหวัง
มาดิล่ะตื้นๆนี่ ไก่ย่างมามึงนี่คือหน้ามึงนี่
สมหวังว่าทำอะไรกัน เขาซ่อนฮวกสมหวัง <laughs> ซ่อนเอาไปหมกฮวกเอาไปฝากป้า อันนี้คือห่อหมกฮวกไปฝากป้าครับ อันนี้คือฮวกจริงๆครับ น่าจะเป็นลูกออสกบ ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นพวกกบตัวเล็กๆกับแมงดากับปูครับ อันนี้เป็นฮวกอะไรครับ ก็เอาเนี่ยครับมันจะเป็นน้ำตื้นๆอย่างนี้นะครับ ก็จะมีพวก ลูกออสกบหรือว่าห่อหมกฮวกไปให้ป้านะครับห่อหมกฮวกไปฝากป้า สมหวังก็ ปกติก็เล่นแมลงเล่นอะไรอยู่ตรงนี้นะครับ กินไหมนะสมหวัง ฮะสมหวังเอ้ <laughs> แต่สมหวังไม่กินนะครับ สมหวัง แค่เล่นเฉยๆวัวนั่นน่ะ ฮะ ชูสมหวังเตรียมพร้อมแล้วครับ สมหวังจะกัดกับวัว ไม่พักก่อน สมหวังกับวัวนะครับ วัวชื่อโควิดนะครับ อันนี้สมหวัง อันนั้นโคครับ <laughs> โควิด น้องโควิด นี่เลย โอ้ย นี่สมหวัง สมหวัง โอ้
เดี๋ยวมันลงมาเป็นหมูอ้าย
เจ๊มาลงไปล่ะฮะเปียกแล้วตอนนี้ก็ดีนะ ตอนนี้ก็เปียกแล้ว
เลยเจ็ดกิ่งเลย
เอาเข้าผมกัน
มาจับเมียงนี่เจน
โอ้กบกบกบเอากบไหม ไอ้กบทั้งแมงดาอีกนะ
กบกบ กบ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 
แม่งได้อีกเหรอ
เอากบก่อน
เฮ้ยกบกัน
เอากบก่อนไปปิ้งให้ยาเดี๋ยวมันจะเต้นออกนู่น
แล้วตอน
เอามาเดี๋ยว
นุ่ม
ตั้งจ้ะ
ตักเอาเอง
ตั้งจ้ะ
บ่มีดอกมีน้อยเดียว ปล่อยเขาเจ้าสอนเขาเจ้าสอนเบิดมือ
นี่แหละเอามาจากตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า หนองเล็กๆส่วนตัวนี้ก็จะแยกออกต่างหากจะเป็นพวกปูกบเขียด แมงดานะครับปูกบเขียดแมงดาอย่างนี้ครับ อันนี้ก็เป็นหวกโดยเฉพาะ เอาไว้ทำแกงนะครับ อันนี้ก็จะไปแบ่งให้คนอื่นด้วยครับ ก็เลยเอาเยอะหน่อยมีหลายคน สมหวังรอตรงนี้นะครับ ขุดรูอยู่แล้วสมหวัง ปะ กลับแล้วสมหวัง พอแล้วแป๊บเดียว นี่กลับแล้วนะครับ มันก็เป็นบ้านเรา มัน
อันนี้ก็คือแกงหมกฮวกนะคะที่ ไปหามาตอนเช้าตอนกลางวันใช่ไหม
ใส่หน่อไม้สม
ใช่น้ำไม่สมเอาไม่
<laughs> นี่เป็นตัวโตเลยเนี่ย ตัวเล็กๆตัวเล็กๆจักสารพัดในหันละโอ้โห
อันนี้แม่งยังนี่ อุ้ย